สวัสดีนะทุกคนวันนี้พวกเราอยู่ในเกมอะไรมินดี้
แทงกี้
World War Two Tycoon
ไม่ใช่ เธอไม่รู้ว่ามันชื่อว่า แทงบุก
โอเคแทงบุกแทงบุก แต่ว่าทุกคนหลังจากคลิปที่แล้วที่เราทำลายมินดี้ ในคลิปนี้มินดี้จะมา redemption นะทุกคน แล้วก็มินดี้จะพยายามที่จะกลับมาแก้แค้นเรา
เข้ามาเด
ไม่อะมินดี้เราไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ เราจะไปซื้ออาวุธ
ไม่ โด ถึง ถึงถึง
เราจะทำให้เราขับมา เราจะเก็บซื้อรถถังใหม่แล้วก็ออกไปบุก capture point นะมินดี้ เธอไม่รู้
น้องคงมานี้หน่อยขอร้อง
มินดี้ เราไม่มา เราคิดว่ามี ไม่เอาเข้าไปใน ยู ไอ ไม่ได้ โลโล เราเออ จะไป capture point แล้ว ไปเราจะไป capture point แล้ว เธอล่ะ เธอจะนั่งอยู่ในฐานเธอ โดนเราบุกอยู่คนเดียว เธอต้องซื้อรถแล้วออกจากบ้านเธอบ้าง ไม่ใช่อยู่ในบ้าน
มันไม่ใช่บ้าน
เธอยังไม่ได้ซื้อรถห้าบาทอีกเหรอ
ใช่
เธอยังเธอยังไม่ได้สปอนรถอีกเหรอ
เงินอะ
เราจะไป capture point แล้ว เรารู้สึกบุกเธออะได้เงินน้อย
อยู่นะคง
capture point ตรงไหนนี่
พันเจ็ดร้อย ไอ้จริงก็มาดิ เด้อ เด้อเด้อเด้อ
ไม่อย่างนี้เราคงทำลายเธอแล้วก็ ตอนนี้เรากำลังฟาร์มเงินอยู่
ทำไมชื่อทุกฐานเหมือนกันทั้งหมดเลยพอสจวพอสจวทีมพอสจว
ไม่รู้อ่ะ ลองเพิ่มกราฟิกเราเราไม่เห็นอะไรเลย อ๋อ อันนี้ฐานคนอื่นเหรอ เราไปบุกฐานคนอื่นละเขาน่าจะมีเงินเยอะกว่าเธอ เฮ้ย เรามาบุกฐานคนรวยอ่ะ
อืมได้เยอะมากเลยอ่ะ
นั่นแหละทำไมเธอไม่ควรอยู่ในบ้านเรา ระวังเจอเรานะมินดี้ แต่เราจะไปไหนอะ
แล้ว
โอ้เขามีอยู่แปดแสนบาทอยู่ในธนาคาร ขโมยละ
แล้วคงจะรวยกับเราแล้วเหรอ
ดูเงินเรา
แล้วคงฉันจนเกินฉันก็เลยต้องเอาปืนมาอยู่ข้างบนหัว
เราได้มากี่บาท No เราโดนยิง ไม่เราตาย ไม่ไหวจริง
เดี๋ยวคง
ๆ
ซีบายบาย
เออ
กดไง
เดี๋ยวนะ What the ไม่ได้การละ เด้
นายนะคงอย่าเพิ่งไม่อย่าเพิ่งฉันแก้แค้น
กูขอโทษ
ไม่เอา
เฮ้ยรถถังอันนี้ดูดูสวยดีนะเราขโมยไหม อันนี้รถเธอเหรอ ไอ้รถเล็กกับรถเธอเหรอ เฮ้ยทำไมดีจังเลยอ่ะเธอดำหน้าเราอยู่เหรอ
เธอทำไมเธอแย่งของเราได้
อ๋ออันนี้รถอันเก่า
แบบอะไรวะ
พวงเดี๋ยวน้องไม่เล่นด้วยหรอ
ก็ได้งานเล่นเกมอื่นไปละถ้าเธอไม่ชอบ
เมียว
อ๋อตอนแรกเรานึกว่าเธอไม่ชอบ เล่นเกมอื่นไปละถ้าเกิดเธอไม่ชอบเกมนะ เป็นได้เล่นเกมอื่นปะ
หัวร้อนเว้ย
ทิป ไป capture point
ฉันก็ขันเจอแล้วไงง้อ
นั่นไม่ใช่ point นั่นมันกล่องข้างทาง
กล่องข้างทางคืออะไรกล่องจุด save
เออ ง่ายๆ มันที่ทะล็อกอินเถอะไป เราจะไป capture point แล้วเธอต้องไปกลางถ้าเธอ
หาฉันสิ
<laughs> แล้วก็ทำลายเธอสิ ขนาดเราใช้ปืนธรรมดา
ดู อะไรนะคุณหัวเราะอะไรเป็นบ้า
เดี๋ยวละเดี๋ยวเราอาจจะมาบุกเธอแต่ตอนนี้เราจะไป capture point แล้วเธอก็น่าจะรีบไป capture point นะก่อนที่เราจะนำหน้าเธอ เฮ้ย กี่บาทอะสองร้อยบาทเหรอนูบจัง
โอ้ย พูดมาก
เล่น ทำไมเราติดบั๊กอยู่ตรงนี้เนี่ย
นี่แน่นี่นี่ ถ้าเกิดมันฆ่ากันมันได้เงินกันปะ
อ่า
จริงเหรอ
อืม นั่นแหละทำไมเรากำลังฆ่ากำลังจะมาฆ่าเธอ
เท่าไหร่
<laughs> เธอน่าจะ
ไม่นะขอร้อง
มินดี้เธอน่าจะซื้อปืนแพงๆนะเพราะเราจะมาบุกเธอแล้ว ยกเว้นถ้าเกิดเธอ surrender
surrender surrender
เดี๋ยวให้เราฟาร์มเธอคิวเธอห้ารอบ <laughs> ให้เลือกจะยอมสู้กับหรือให้เราฟาร์มคิวเธอห้ารอบ
แล้วคงฟังนะ
มาบุกอยู่นะ
นี่คือปืนใหม่แล้ว
โอเค
เราจะซื้อให้หมดเงินเลย
มาบุกละ
เงินเหลือหนึ่งบาทได้ไง
อ๋อใครยิงเรา โอเคเข้ามาบุกละ อ๋อยิงใช้รถถังยิงได้ด้วยเหรอ เฮ้ยใช้รถถังยิงได้ด้วยเหรอเพิ่งรู้
ไม่นะคงขอร้องขอร้อง
อ่ะ ลูกปืน ไม่เป็นไรมันนี่ทำให้เสียเงินหรอกโอ้โนเราต้องรีบกลับเข้ารถถังแล้วละ
ไม่นะคง
เอาอะไรจะบอกว่าอยากให้เรามาบุกเธอนี่
พูดตอนไหนฉันบอกว่าให้มา
แปดสิบเจ็ดบาทเองเหรอ เดี๋ยวนะแล้วเธอเสียเงินเหรอตอนเธอตายอ่ะ
เปล่า อันนี้คือเงินเรา
อ๋อเงินที่เราขโมยคือไอ้เงินที่เธอได้จากไอ้ dropper อะ
กลับมาดิ โอ้ย
Get a better aim buddy
ไม่แน่คุ
ยอมแพ้ไหมยอมแพ้ไหมยกมือขึ้นยอมแพ้ไหม
ง
ยกมือขึ้นยกมือขึ้นยอมแพ้ไหม คราวนี้เดินออกไป
น้าคงดู
เดินออกไป
น้าคงดู
เดินออกไป ให้เราซ่อมแล้วก็หนีนะเข้าใจแล้วเราจะไว้ชีวิตเธอเข้าใจหรือเปล่า
กินเครื่อง ได้
ถ้าเราซ่อมรถนี้แล้วก็ให้เราหนี เอาไปละ
โอ้โห โอ้โห
พี่ไม่ชอบฟังเสียงนี้เลยว่ะ
ไม่เป็นไรหยุดเล่นแล้วเล่นเกมอื่นละบ๊ายบายนะทุกคน นี่กดจบคลิปดิ
โอ้
จบคลิปดิ เดี๋ยวเล่นอาร์เคเดียกันเพราะเกมนี้ไม่เหมาะกับเธอ
อ่า